สวัสดีครับผมแท็กซี่ เอ ซี นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแหลมพรหมเทพ ก็คือ จุดตกพระอาทิตย์นะครับ ของประเทศไทยนะครับผม แต่ดั้งเดิมนะครับ จุดที่พระอาทิตย์เอ่อขึ้นนะครับ คือในตัวจังหวัดอุบลราชธานี แต่เดิมคือหมู่บ้านเวิร์นบึกนะครับ จะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับและภายหลังมาเปลี่ยนจากหมู่บ้านเวิร์นบึก มาเป็นผาชนะใดนะครับผม ส่วนแหลมพรหมเทพก็ยังเป็นจุดพระอาทิตย์ตกของประเทศไทยอยู่ดีนะครับ คนอาจจะไม่เยอะนะครับ ดูจากปริมาณรถที่จอดก็ก็รู้นะครับ มีไม่กี่คันนะครับ ครั้งแรกที่มาที่แหลมพรหมเทพก็ตั้งแต่ตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะครับ เยอะไม่เยอะ เยอะมากด้วยครับครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ พอดีชาวต่างชาติอ่ะวานให้ถ่ายรูปให้ก็เลยชาวต่างชาติสี่ห้าคนนี้ครับก็เลยถ่ายรูปให้ก่อนปกตินะครับ ถ้าเป็นตอนเย็นนะครับผม ตามตามที่เห็นเนี่ยครับ ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ จะมีคนอ่าอะไรไงจะมีคนมายืนรอ action ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกอยู่นะครับคนจะเยอะมากนะครับ เขาเอาบรรยากาศนะครับ เสียดายโอกาสเมื่อครั้งอดีตนะครับ ตอนนั้นในเรื่องของการถ่ายภาพกล้องยังไม่พัฒนานะครับ แล้วก็ยังมีราคาแพงครับ ผมมาช่วงนั้นมีแต่ใช้ฟิล์มนะครับ ฟิล์มสามสิบหกภาพอะไรประมาณนี้นะครับ ถ่ายก็ต้องถ่ายเผื่อครับ ถ่ายภาพที่หนึ่งแล้วก็ต้องเผื่อภาพที่สองเขาเรียกกันเสียนะครับผม
നമ്മുടെ ഫ്രണ്ടിൽ ആൻഡമാൻ അല്ലേ?
ตรงนี้คือแหลมพรหมเทพนะครับจุดที่พระอาทิตย์ตกที่เขานิยม
นี่ ฝรั่งลูกคนเร็วอย่าไอ้ใต้ทุกหลังมันจะเดินแค่ไป
แหลมพรหมเทพตอนนี้ตอนนั้นยังไม่มีตรงนี้นะครับที่ว่าเป็น อนุสาวรีย์ตรงนี้ยังไม่มีครับ ก็ ก่อนหน้านั้นก็ จะลงไปด้านล่างครับผม